รีวิวเบียร์แก้วใหญ่ยักษ์ที่ PROOF° Bar and Rooftop สายคอนเทนต์ห้ามพลาดนะคะกับเมนูนี้ เป็นการเทเบียร์ขวดใหญ่ลงไป สอง ขวดพร้อมกับน้ำแข็งเต็มๆแก้ว มันก็จะได้ feel กินแก้วเดียวพอนะคืนนี้ เป็นกิมมิคขำๆประมาณนั้น แต่สำหรับเราและเพื่อนเราที่เป็นสายดื่มจริงจัง ยกแก้วบ่อยๆ เราว่าแก้วใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะมันหนักมาก ยกทีนึงปวดแขนมาก แล้วด้วยปริมาณน้ำแข็งที่เต็มแก้วก็อาจจะทำให้เบียร์รสชาติจืดไปสักนิดนึงด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะกับการเอามาถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ แต่ไม่เหมาะกับการดื่มแบบจริงจังนะ ดูสิเวลายกโอ้โห ขนาดแข็งแรงแบบนี้ยังแขนล้ากันเลย พอเพื่อนที่ตามมาใหม่ก็เลยบอกว่า แกไม่ต้องสั่งแบบนี้นะ แกสั่งแบบปกติพอ อันนี้เดี๋ยวถ้าจะถ่ายรูปเอาของฉันไปถ่าย จะได้กินสะดวกสบาย สำหรับบรรยากาศของร้านนี้นะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิเลย นั่งชมวิวรถไฟฟ้าได้สวยๆ จริงๆ ร้านเขาก็จะมีที่นั่งชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ข้างล่างแอร์เย็นฉ่ำเลย แล้วก็มีดนตรีสดด้วย แต่วันนั้นพวกเราไปก็คืออยากได้ feel rooftop แต่ว่าทางเดินขึ้นเนี่ยหลายชั้นหน่อย บอกเลยว่าเหนื่อย ขึ้นมาปุ๊บจะต้องหยุดหอบกันก่อนทุกคนนะคะ อาหารที่นี่เขาก็อร่อยนะคะ วันนั้นไปก็คือหิว สั่งข้าวกินกันจริงจังมาก แล้วก็น้องๆพนักงานบริการดีมากๆค่ะ น่ารัก take care ดีมากๆ แต่ถ้าเราไปวันศุกร์เสาร์เนี่ยแนะนำว่าให้โทรไปจองที่ก่อนนะคะ เพราะว่าคนแน่นเลยล่ะ เราว่าเป็นร้านที่ vibe ดีมากๆอีกร้านหนึ่งเลยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปซ้ำอีก แต่ว่าถ้าไปอีกเนี่ยเบียร์แก้วใหญ่คงต้องพักก่อนค่ะ